ในตอนนี้ประเทศไทยของเรามี Ragnarok พี ซี ที่เป็นเซิร์ฟแท้อยู่ด้วยกัน สาม เซิร์ฟนะครับ และเซิร์ฟไหนเนี่ยจะเหมาะกับใครอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ฟังครับผม ถ้าพูดถึงเกม Ragnarok จุดเด่นหลักๆ ก็ต้องพูดถึงคอนเทนต์ที่ไม่ว่าจะเป็นการล่าบอส การฟาร์ม ไปจนถึง guild war จะตอบโจทย์แตกต่างกันออกไปครับ เรามาเริ่มกันที่เซิร์ฟแรกนะครับ Ragnarok Online Gravity ที่เป็นคลาสสามอยู่ณขณะนี้ โดยเซิร์ฟนี้จะเป็น patch ที่ใกล้เคียงกับต้นฉบับหรือเซิร์ฟเกาหลีมากที่สุดนะครับ ทั้งการอัพ patch ที่ไปไกล รวมถึงฟังก์ชันอำนวยความสะดวกต่างๆ หากใครชอบคอนเทนต์สายฟาร์มลงดัน และชอบการที่จะได้เห็นอะไรใหม่ๆ เซิร์ฟนี้ตอบโจทย์คุณอยู่ครับ เพราะอย่างที่บอกครับ เซิร์ฟนี้จะอัพ patch ไปเร็วมาก เพื่อให้ตามเกาหลีให้ทัน ถ้าจะให้คะแนนเป็นข้อๆเนี่ย เซิร์ฟนี้ถ้าสายฟาร์มสายลงดันส่วนตัว ตีมอนทำ quest เดินเนื้อเรื่องเนี่ย ข้อนี้ผมให้เต็ม สิบ เลยครับ ส่วนสำหรับสายหาเงินสายพ่อค้าต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ข้อนี้ขอให้เต็ม สิบ อีกเหมือนกันครับ เพราะเงิน M เซิร์ฟนี้มีไม่เคยพอครับ เอ็น พี ซี มันดูดตังออกได้ทุกวันจริงๆ แต่ระบบการ guild war เนี่ยอาจจะให้ หก นะสำหรับส่วนตัวผม เพราะเซิร์ฟนี้เนี่ยพูดตรงๆว่าการ guild war ค่อนข้างจะเบาบางกว่าอีก สอง เซิร์ฟนะครับ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการ พี วี พี เพราะว่ามันน้อยยิ่งกว่าน้อย ยกเว้นจะมีกิจกรรมจากทางทีมงานอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนั้นนะมันถึงจะเดือด ก็สำหรับบรรยากาศภายในเซิร์ฟโดยรวมนะครับ จะค่อนข้างไปทำของ build up เพื่อให้สามารถจบ dungeon ส่วนตัวให้เร็วที่สุด และทำ damage ให้มากเข้าไว้อะไรประมาณนี้ครับ เอ้ย ขอเสริมอีกนิดนึง เซิร์ฟนี้เนี่ยมีการแข่งที่ชื่อว่า ro อยู่นะครับ หรือที่เราคุ้นชินกันว่า อาร์ ดับเบิลยู ซี นั่นเอง มันคือรายการ Ragnarok World Championship นะครับ ซึ่งณตอนที่ทำคลิปเนี่ย เขาจะใช้ patch สิบเอ็ด เอ้ย patch สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เป็นหลักนะครับ ก็คือ patch class สามเนี่ยแหละ ถ้าใครเล่นเซิร์ฟนี้อยู่ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ ว่าแบบเราชิน skill นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็คืออีกข้อดีในการเล่นเซิร์ฟนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟต่อไป อ่า โดยส่วนตัวเนี่ยผมยังเล่นเซิร์ฟนี้อยู่นะครับ เซิร์ฟนี้คือ Ragnarok Classic GGT นะครับ หรือ Ragnarok Classic Gravity นั่นเอง เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ภายใต้การให้บริการของ Gravity เช่นเดียวกับเซิร์ฟแรกที่พูดไปนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยจะมีถึงแค่ High Class เท่านั้น ส่วนของสวมใส่นั้นลอยไปถึงดาวอังคารเลยทีเดียว ถ้าใครอยากจะลองเข้าไปลองเล่น เพราะคำว่าคลาสสิกเนี่ยเบรกไว้ก่อนนะ ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ ภาพจำของคำว่าเซิร์ฟ high class คลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นก็คือการใส่หมวกแอปเปิลเบิ้ลคนคุก ล่ามัฟที่โซฮี ใส่อาวุธสามไฮหนึ่งเหมืองประมาณนี้ใช่ไหม แต่เซิร์ฟนี้เนี่ยอยู่คนละ multiverse กันเลย เพราะสิ่งที่คลาสสิกจริงๆ มันคือคลาสที่มีอยู่แค่ high class และคลาสอาชีพเสริมอย่างโซลิงนินจาเท่านั้นครับ ส่วนของสวมใส่นี่ น้องๆคลาสสามเลยก็ว่าได้ ไม่จำเป็นต้องล่าบอสหาของ rare เพราะของ rare ทุกชิ้นอยู่ในไข่กาชาเรียบร้อยสำหรับคะแนนในแต่ละข้อเนี่ย สายลงดันวนดันขอให้เจ็ดแล้วกันนะ เซิร์ฟนี้มี dungeon ให้ลงค่อนข้างจะน้อยเมื่อเทียบกับคลาสสามนะครับ แต่ก็ยังดีหน่อยที่ทีมงานเนี่ยทยอยเอาเข้ามาปรับปลายแบบไม่ให้เบื่อจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใครที่จะมาฟาร์มหาเงินกับเซิร์ฟนี้ ให้หกแล้วกัน ถ้าถามว่าทำไมถึงให้หก เพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมันมีแต่ขาเข้าไม่มีขาออกนะครับ ฟาร์มมาเท่าไหร่เงินก็อยู่เท่านั้น ไม่มี เอ็น พี ซี ที่จะดูดเงินออกได้เหมือนคลาสสาม อย่างคลาสสามเนี่ยถ้า ถ้าฟาร์มจริงๆอะ ฟาร์มกัมหนึ่งมันก็ได้หลาย M อะเกือบแตะสิบหรือว่าสิบบวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า damage class สามเนี่ยมันล้นเป็นหลักล้านเลย แล้วเลือดมอนมันก็แบบถึงจะเพิ่มมามันก็ยังไม่ balance เท่ากับ damage อะมันก็เลยฟาร์มไวมากๆ แถมเงิน M มันก็ยังถูกตรึงไว้ที่ราวๆสิบห้าบาทบวกลบนะครับ แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงหรือต่ำไปมากกว่านี้แล้วอะสาเหตุมันก็จะมาจาก เอ็น พี ซี ที่มันดูดตังของเซิร์ฟนี้เนี่ย จนทำให้หาเงิน M มายังไงมันก็ไม่พอใช้อ่ะ ส่วนเซิร์ฟคลาสสิกนะครับ อยู่ตรงข้ามกับที่พูดมาเมื่อกี้หมดเลย เอ่อ หามาได้ยังไงอ่ะ มันก็อยู่ในเซิร์ฟอยู่อย่างนั้นอ่ะ ราคามันเลยอยู่ราวๆสิบบาทต่อ M นะครับ แถมฟาร์มกัมหนึ่งเนี่ยมันยังได้แค่ไม่กี่ M อ่ะ ฟาร์มได้น้อยกว่าเซิร์ฟคลาสสามแล้วก็เงิน M ถูกกว่าเซิร์ฟคลาสสามเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เลยให้แค่หกพอ ส่วนต่อมา Guild War อันนี้ขอให้แปดแล้วกันนะครับ แล้วก็ พี วี พี พอมีบ้างประปราย Guild War มี guild ใหญ่ war อยู่ แต่ขอแนะนำคนที่จะเข้ามาสำหรับคอนเทนต์ war ในตอนนี้นะครับ การทำของเซิร์ฟนี้เนี่ย ขี้หมูขี้หมาหลักหมื่นขึ้นนะ พอเซิร์ฟนี้เนี่ยมันมีเรื่อง fix cast time เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แล้วไอ้ fix เนี่ยมันมีเกือบทุกอาชีพเลย เลยต้องทำของกันพอสมควรนะครับ ส่วนบรรยากาศในเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ Guild War ใช้ได้ ฟาร์มก็พอไหว สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาถ้าจะทำของจริงๆจังๆเนี่ยมันทำแค่วันเดียวก็เสร็จแล้ว ไม่มีคำว่าตามไม่ทันสำหรับเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับสำหรับเซิร์ฟสุดท้าย Ragnarok Landverse เป็นเซิร์ฟใหม่ที่เพิ่ง Open Beta มาเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เอาจริงๆเนี่ยเซิร์ฟนี้ผมไม่ได้ไปคลุกคลีด้วยเท่าไหร่ จึงขอยกอ่า อาร์ แอล Global หรือ Ragnarok Landverse Global นะครับ และถามไถ่จากคนที่เล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยมาสรุปให้ฟังนะ ก่อนที่จะไปเข้าหัวข้อหลักเนี่ย ผมขอพูดถึงคอนเซปต์ของเซิร์ฟนี้กันก่อนนะครับ Ragnarok Landverse เนี่ยเป็นเกม เอ็น เอฟ ที ที่สามารถขุดแร่และนำไปแปรรูปเป็นเหรียญ เอ็น เอฟ ที ได้ และทรัพยากรต่างๆ ก็สามารถไปแปรรูปได้เช่นกัน โดยรูปแบบการเทรดหรือที่เราคุ้นหูกันว่า เดล ระหว่างผู้เล่นเนี่ยจะไม่มีเดลล่างมอหรืออะไรเงี้ยมันไม่มีนะเซิร์ฟเนี้ยเพราะการซื้อขายเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบของบล็อกเชนซื้อขายบนเว็บอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครเคยเล่นเมียโฟอ่ะโมเดลของเซิร์ฟเนี้ยจะเหมือนกับเซิร์ฟนั้นเลยนะเอ้ยจะเหมือนกับเกมนั้นเลยนะอย่างเราปั้นตัวละครมาแล้วแบบมันมีของติด ไอ ดี อยู่อย่างเงี้ยเราก็ขายไปทั้งตัวละครตัวนั้นเลยอ่ะมันมันจะเป็นแนวๆนั้นเลยอ่ะใช้ เอ็น เอฟ ที มาซื้ออ่ะ drop ของมาก็เอาไปหย่อนไว้ในเว็บรอคนเข้ามาซื้อนู่นนี่นั่นและสำหรับคำถามนี้ว่าเซิร์ฟนี้เหมาะกับผู้เล่นประเภทไหนนะครับอันนี้ถามมาจากทีมงานเลยนะว่าเขามุ่งหวังไว้ว่าจะทำให้เซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่นำมาให้บริการเพื่อคนวัยทำงานนะครับจึงมีฟังก์ชันต่างๆอำนวยความสะดวกมากมายที่ไม่ต่างจากเกมมือถือประเภท idle เท่าไหร่นะครับ ซึ่งไอ้ประเภทเนี้ยเราไม่ต้องอยู่หน้าจอก็สามารถอัพเลเวลตัวละครได้ตื่นเช้าไปทำงานก็ปล่อยบอททิ้งไว้ตอนเย็นกลับมาก็ manage ไว้ว่าเออ stamina เนี้ยเราจะเอาไปทำอะไรบ้างซึ่งมันเป็นการบริหารทรัพยากรที่เราต้องการว่าจะเอาไปทำอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการ set bot ให้มัน run ไปด้วยตัวของมันเองยกเว้นจะถึงคอนเทนต์ที่เราต้องเล่นมืออย่างการล่าบอสหรือ พี วี พี Guild War อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัดคอนเทนต์ที่จะต้องใช้เวลาในการหาของฟาร์มอัปเกรดตัวละครเนี่ยทิ้งไปและเรามาเล่นเฉพาะคอนเทนต์ที่เราสนใจเป็นเฉพาะเจาะจงเซิร์ฟนี้คอนเซปต์จะประมาณนี้ครับ ซึ่งจุดประสงค์ของทีมงานที่พัฒนาเซิร์ฟนี้เอ่ออันนี้ก็ถามมาจากทีมงานอีกนะครับว่าเขาอยากให้เข้ามาร่วมสนุกกันมากกว่าการ earn ถึงแม้จะเป็น เอ็น เอฟ ที ก็ตาม เลยอยากจะให้คำแนะนำว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยสายฟาร์มไม่ค่อยเหมาะครับเพราะสายฟาร์มสายวนดันเนี่ยส่วนมากจะฟาร์มขยะมาขายและของ rare เนี่ยคือกำไรแต่อย่างที่บอกครับเซิร์ฟนี้เนี่ยระบบ trade ไม่มีบวกกับหลายๆอย่างเนี่ยที่ไม่เอื้ออำนวยให้ฟาร์มเพราะว่าถ้าเราไปขุดแร่ map นั้นเนี่ยมันเป็น map พี เค เราสามารถโดนฆ่าได้ถ้าไม่อัพของซึ่งถ้าเราอัพของมันก็จะไม่ตรงกับจุดประสงค์ที่เรามาฟาร์มอีกนึกออกปะมันย้อนแย้งกันในตัวอยู่แล้วอะการจะฟาร์มหรือวนดันอะไรพวกนี้เนี่ย จึงเป็นไปได้ยากกว่าสองเซิร์ฟที่พูดไปข้างต้นแต่ถามว่าฟาร์มได้ไหมมันก็ฟาร์มได้อยู่ดีครับขึ้นอยู่กับตัวเราเองและปัจจัยอื่นๆที่นำมาประกอบกับการตัดสินใจว่าจะไปเล่นเซิร์ฟไหนดีเพราะฉะนั้นเราจะมาที่หัวข้อต่อไปนั่นก็คือ Guild War เซิร์ฟนี้นะครับถ้าวิเคราะห์เอาตามเนื้อผ้าเลยนะผมว่าแม่งเดือดที่สุดในสามเซิร์ฟแล้วเนื่องจากจุดเด่นที่สุดของเซิร์ฟนี้มีอยู่สองหลักที่ชูโรงนั่นก็คือฟังก์ชันต่างๆรวมถึง เอ็น เอฟ ที นะครับและสุดท้ายคือ Guild War ไม่ lag อันนี้คือดีที่สุดอย่างที่รู้กันนะครับ Ragnarok นั้นอยู่คู่ความ lag มาช้านานตั้งแต่อดีตเนี่ยเซิร์ฟแท้ทุกเซิร์ฟนะครับที่เปิดมาในประเทศไทยเนี่ยไม่มีเซิร์ฟไหนเลยที่จัดการกับปัญหานี้ได้แต่ไม่ใช่กับเซิร์ฟนี้นะครับแล้วมันเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นนะถ้าจะอธิบายก็น่าจะยาวหน่อยแต่ขอสรุปสั้นๆว่า เซิร์ฟแท้ที่เปิดตั้งแต่เอเชียซอฟจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยได้ใช้ตัวเกมที่มีชื่อว่า Aegis เป็นตัวต้นแบบตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งมันเก่าจนแทบจะไปทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วอะคือแบบมันตึงสุดแล้วอะต่อไม่ได้แล้วอะแต่เซิร์ฟเถื่อนเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าเซิร์ฟ private เนี่ยได้ใช้ตัวเกมอีกตัวเกมนะครับที่มีชื่อว่า Athena มาเปิด มันคือตัวเกมรูปแบบใหม่ที่ถูกพัฒนามาหลังจากนั้นนะครับทำให้การปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขต่างๆเนี่ยจะทำได้ยืดหยุ่นและหลากหลายกว่านะ และ ro หรือ Ragnarok Landverse ก็ใช้ตัวเกมนั้นนะครับ ปัญหาความ lag ใน Guild War ที่มีมาช้านานจึงหายไป และอีกสาเหตุที่ทำให้คิดว่าเซิร์ฟนี้เดือดที่สุดในสามเซิร์ฟนะ นั่นก็คือกิลที่มาลงในเซิร์ฟนี้เนี่ยมีกิลยักษ์ใหญ่หลายกิลและหนึ่งในนั้นมีออสอยู่ด้วย เอาจริงมันไม่ใช่แค่ออสหรอกครับ มี สิบหก คนโฉดที่ใครเล่นแล็กมาตั้งแต่สมัยแรกเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนะ แล้วก็อีกหลายกิลมากๆนะที่เป็นกิลใหญ่ที่พร้อมที่จะแบบมา fight กันอะถ้าใครยังไม่เคยดูคลิป Red Zone versus Dark Zone ก็สามารถเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับ ว่าการที่กิลกิลนึงเนี่ยมีผลต่อทั้งเซิร์ฟเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรแล้วมันเป็นไปได้ยังไง และไอ้การที่กิลใหญ่อย่างออสหรือ สิบหก คนโฉดหรือกิลต่างๆเนี่ยแหละมาที่เซิร์ฟนี้เนี่ยมันเลยการันตีว่าจะมีขั้วที่แข็งอยู่ขั้วหนึ่งรอชนกับอีกขั้วหนึ่งที่จะขึ้นมา และถ้าใครได้ตามข่าวเรื่องการประมูล costume ที่จบไปเกือบ ยี่สิบ ล้านบาทเนี่ยมันก็การันตีได้แล้วว่ากิลใหญ่หลายๆกิลได้แสดงความพร้อมที่จะลงเซิร์ฟนี้อย่างเต็มระบบแล้วนะครับ ผมเลยฟันธงได้เลยว่า Guild War เซิร์ฟนี้เนี่ยแม่งเดือดแน่นอนอ้ออย่างหนึ่งเซิร์ฟนี้มีจัดรายการแข่งด้วยนะครับ มันคล้ายๆกับ อาร์ ที ซี เลย ซึ่งรางวัลก็มากถึง เจ็ด ล้านเลยทีเดียวทำให้ pro player หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจกับเซิร์ฟนี้และรายการนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะทำเรื่องเจาะไปยังรายการแข่งของทั้งสามเซิร์ฟแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาออกกฎใหม่มานะ ซึ่งกฎนั้นก็คือแต่ละคนเนี่ยจะสามารถลงแข่งขันได้ในหนึ่งรายการเท่านั้น อย่างของผมเนี่ยลงแข่ง Ragnarok Classic GGT นะครับ ซึ่งผมก็จะลงได้แค่เซิร์ฟนี้เนี่ยแหละ อีกสองเซิร์ฟเนี่ยไปลงไม่ได้แล้ว ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในวงการนี้สูงมากนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจะลงควบสองรายการขึ้นไปนะครับ อย่างกิลตาแดง Destruction เนี่ยก็จะลงทั้ง อาร์ โอ เอส ทั้ง Ragnarok Classic อาร์ ที ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอมีกฎนี้มาเนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องปรับตัวกันพอสมควรเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าใครที่ฟังจนจบเนี่ยจะสามารถนำไปเป็น reference อ้างอิงในการตัดสินใจเล่นเซิร์ฟใดเซิร์ฟหนึ่งได้นะครับ และหวังจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Ragnarok ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย